ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับแต่เยอะอยู่ ลอยหัวก็มี ตัวไม่ค่อยใหญ่ ตัวใหญ่ไปไหนหมดก็ไม่รู้ รอเข้าฝูงก็ไม่เข้า รอเข้าคู่ก็ไม่เข้าครับ โดนไหม โอ้ ไปแล้วไปแล้วโดนไปแล้ว โอ้ยเนาะเชือกก็พัน โดนสองไหม อุ้ยโดนตัวเดียว ตัวเดียวเองเหรอ ทำไมโดนแค่ตัวเดียวเอ้าปลาหลุดไปแล้ว โอ้ โดนสองแล้วครับแต่ว่าปลาหลุดไปตัวหนึ่งแล้ว โดนสองตัวแต่หลุดไปหนึ่ง อีกตัวยังอยู่อยู่แต่ไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่า ตัวน้อยจังปลา ตัวไม่ใหญ่เนาะ ไซส์ก็เท่าๆกันครับ อีกตัวหนึ่งหลุดไป ไม่รู้ว่าโดนตรงไหนโดนมีหนึ่ง ครับ มันครับ สองแต้มครับวันนี้ ตัวแรกตัวใหญ่อยู่แต่ไม่ได้ถ่ายครับ ถ่ายไม่ทัน ก็ปลาไปก่อน ครับตามต่อครับ อู้ปลาเราเป็นฝูงแล้วครับคุณผู้ชม แต่มันลอยลึกครับผมมาใกล้แล้วมันลงลึกเลย ไม่รู้จะยิงตัวไหนครับ ตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ ไม่รู้จะยิงตัวไหน <laughs> มันมองไม่ชัดเลยครับลอยลึกเลย เป็นฝูงเลย ลอยสูงๆหน่อยเถอะเอาไปไหนหมดแล้ววะ จมลงละ นู่นๆขยับออกไปไกลหน่อย มดก็กัดดีจัง ไปขึ้นต้นสะเดามา โอ้โห อลังการงานสร้างขึ้นดีมาก ไม่ใช่ปลานะขึ้นมดขึ้นคนครับ มดดำ ขึ้นเต็มตัวจนได้ถอดเสื้อผ้าปัดเลย อู้นอนครับไกลๆหน่อย โดนสักตัวไหม สักตัวไหม ไม่โดนหรอกนิ่งๆสายนิ่งๆ โอ้ ยิงผ่าฝาฝูงขนาดนี้ไม่โดน เชือกทำไมมันพันกันแบบนั้น เชือกเป็นม้วนเลยครับ นี่ข้างหน้านะ โดนไหม โดนไหม หรือว่าข้าม เอาไม่ดึงเลยไม่สู้เลย ไม่โดนครับ ตัวนี้ตัวเบลอยิงไม่โดนยิงข้ามเฉยเลย ยิงข้ามหลังไปซะงั้น ยิงปลานี่ก็เนาะ มันเป็นยังไงมันเป็นยังไงยิงปลาเนี่ย โอ้ย คนยังรีบๆอยู่ ลงไปหรือยัง อย่าเพิ่งไปนะ ข้ามอีกแล้ว โอ้ ยิงทะเลมันจะข้ามเลย ไม่โดน ครับ ตอนนี้ผมก็กลับบ้านแล้วครับสรุปผลงานวันนี้ก็ได้3แต้มครับ พอได้ปิ้งได้ย่าง ไซส์ก็ประมาณนี้ครับ ส่วนตัวนี้ก็2ตัวน้อย ตัวใหญ่นี้ไม่ได้ถ่าย แล้วก็อีก ตัวนี้ก็ไม่ได้ถ่าย ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ